<coughs> มาตอบคำถามในคลิปนี้เลยนะครับผมที่ถามกันว่าทำไมถึงไม่รับงานแก้ตกแต่งต่อเติม ก็ยกตัวอย่างให้ดูงานนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวขึ้นของเก่าดูปุ๊บ นี่เห็นไหม ก็จะมีความแตกต่างเยอะน้อยก็แล้วแต่บางคนนะผมตัวเจ้าของหรือว่าคนที่เห็นของเก่าอย่างเช่นช่างเนี้ยก็อาจจะคิดว่ามันทำได้ดีมากแล้วดีขึ้นเยอะแล้วนะครับผมหลายคนอาจจะมองว่าไม่ได้ดีขึ้นเยอะนะครับอาจจะแบบว่าเนี่ยทำได้แค่นี้เองเหรองานตกแต่งต่อเติมยิ่งโดยเฉพาะงานแก้ที่เป็นแก้ทับนะครับผมและคนข้างนอกนะครับผมถ้าเกิดถามว่าแบบว่างานเนี้ยไปจบมาเท่าไหร่เนี่ยแต่ผลงานที่ออกมาได้เนี่ยได้แค่ประมาณเนี้ย ก็จะดูว่ามูลค่ามันสูงเกินไปนะผมก็เลยไม่ได้รับงานแก้ต่อเติมตกแต่งทั้งหมดนะครับผมรับแต่งานโล่งๆเท่านั้นนะครับที่จะเห็นอยู่โพสต์งานอยู่เนี่ยก็จะเป็นลูกค้าเก่าและลูกค้าเก่าก็จะเป็นแบบ 3-4 ปีขึ้นไปนะผมถ้าแค่ 2-3 ปีนี้ยังไม่ใช่ลูกค้าเก่านะครับที่ยังจะเห็นงานโพสต์อยู่นะครับอันนี้มายกตัวอย่างให้ชมนะครับอย่างเช่นงานเนี้ยทำกันประมาณรอบละ 6-7 พันถ้างานนี้ถ้าจบทั้งขาเลยก็อาจจะจบอยู่ประมาณ4 รอบถึง 5 รอบนะครับลองคูณเข้าไปว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานขึ้นใหม่นะที่แบบว่าผมจะใส่ความสามารถที่ผมมีที่สุดในตอนนี้ลงไปนะรวมกับประสบการณ์ทั้งหมดลงไปในงานขึ้นใหม่นะคิดว่ามันจะสวยขนาดไหนและถ้ามันสวยขนาดนั้นน่ะประมาณ 30,000 เนี่ยยอมจ่ายไหมนะครับผมหลายคนก็จะมองว่าผลงานเหมาะสมกับราคานะผมนี่เป็นเหตุผลหลักๆนะที่ไม่รับงานแก้ไขต่อเติมไม่ว่าจะเป็นแก้ทับลงสีต่อเติมนะครับไม่รับทุกงานนะครับและยิ่งถ้าแบบเป็นงานทับเลยคิดดูนะผมงานแค่ย้ำเส้นย้ำสีอะรอบขายังใช้ประมาณ4 รอบถึง 5 รอบนะครับและยิ่งเป็นงานทับยิ่งต้องใช้เวลานานกว่านั้นนะครับมูลค่ารวมก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกและผลงานที่ได้ออกมาก็เป็นผลงานที่อาจจะไม่ประทับใจและอาจจะแบบว่าโชว์ไม่ได้กับหลายๆคนนะผมไม่กล้าพูดเต็มปากว่าสักมาเท่าไหร่นะครับตัวผมก็ไม่กล้าเรียกราคาเหมือนกันนะครับและยิ่งถ้าเป็นงานเต็มหลังคิดดูว่าจะทั้งหมดกี่รอบกว่าจะจบก็มาตอบในคลิปนี้เลยนะครับผมหลายคนถามว่าทำไมถึงไม่รับนะครับผมแค่บางงานก็เป็นงานง่ายๆบางงานก็ทับนิดเดียวก็มิดแล้วก็อ่ะมาฟังเหตุผลของผมในคลิปนี้แล้วกันนะครับ สำหรับนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ